่งนะรถยนต์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยเราก็ หา รถที่มันแหวกลมให้เรานะเราก็ไล่หลังไปอย่างเงี้ยระยะทางประมาณ กี่เมตรล่ะที่เราไล่กันอยู่นี้ประมาณ ไม่รู้40 เมตรได้ไหมน่าจะประมาณ2-3 ช่วงรถยนต์นะ แล้วก็ เขาจะชนอากาศให้เรานะครับ พอเขาแหวกอากาศให้เราเราก็ตามเข้าไปนะครับลมดูดมันก็จะดูดเราตามไปเพื่อให้มัน เราไม่ต้องแหวกอากาศเองนะเราก็ลด เขาเรียกอะไรนะกำลังของเครื่องยนต์นะดูข้างด้านหน้าพอเจอโค้งเขาจะเบรกเลยนะ แต่ เราผมไม่ค่อยเบรกนะโค้งผมจะกรอคันเร่งไว้นะครับแล้วก็ให้มันเหมาะกับ ทางตรงนั้นนะก็คือให้มันเหมาะกับความเร็วที่สามารถเข้าไปในโค้งได้โดยเราไม่ต้องเบรกนะแต่ว่าถ้าอันนี้คือรถคนในพื้นที่นะเขาจะขี่เขาจะเบรกน้อยแต่ว่าถ้ามาจากจังหวัดอื่นๆไกลๆนะเรา จะไปตามอย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาจะขี่ในโค้งไม่ดีนะครับก็คือเดินคันเร่งในโค้งไม่ค่อยคล่องนะครับสังเกตดูเขาจะเบรกก่อนเข้าโค้งแล้วก็ยกแต่ว่าถ้าคนมาจากจังหวัดอื่นนะเขาจะไม่ยกนะครับ เขาจะเบรกแล้วก็เบรกค้างไว้บางทีเจออย่างเงี้ยพอเราไหลตามเขาไปผมไม่เบรกนะผมไม่เตะเลยแต่เขาก็ ไปเบรกกลางโค้งนะแต่สังเกตดูรถในพื้นที่เขาจะเป็นอย่างนี้นะพอรถตั้งลำตรงเขาก็จะเหยียบส่งไปต่อนะครับ มันก็จะเร่งออกไป เดี๋ยวผมตามขึ้นเขาว่า เขาอะไรล่ะตรงนี้ เขาอะไรแล้วนะวันก่อนมา เขาไม่รู้กล้องจะไหวถึงหรือเปล่านะ เรียกว่าเขาชาคลีนะครับตรงนี้นะของระนองนะเดี๋ยวผมจะพลิกไล่รถยนต์นี้ไปให้ดูนะครับเดี๋ยวเขาจะแซงขึ้นมอไซค์ไปนะเดี๋ยวเราจะไปดูบนเราไปวัดกับเขาบนเขากันนะครับ คือถ้าคนในพื้นที่เนี่ยคนเคยขี่เขาจะรู้ว่าโค้งนี้เข้าได้เท่าไหร่นะเขาจะไม่เบรกกลางโค้งนอกจากมีอะไรมาตัดหน้าเขานะ ถ้ามาตัดหน้าเขาจะเบรกนะแต่เราประมาณนี้เราอย่าเข้าไปใกล้มากๆนะ เพราะว่าถ้าเข้าไปใกล้มากๆเนี่ยเขาอาจจะเบรกแล้วเราอาจจะชนท้ายเขาได้นะ ปกติผมไม่ค่อยไล่หลังนะแต่ผมจะไล่ดูนะครับว่าเขาแบบว่าขี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้ด้านหน้าเป็นหลุมนะแต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์เราไล่ได้เพราะว่าเราสามารถฉีกออกข้างได้นะเกิดอะไรขึ้นเราสามารถฉีกขึ้นเลนมอเตอร์ไซค์ได้นะตรงนี้ทางก็ทำขรุขระแล้วนะครับ ทักษะเป็นสิ่งสำคัญนะผมว่านะครับช่างสอนผมมานะ ก็คือเวลาเรา ขึ้นเขาสังเกตดูเขาไม่เบรกเลยนะครับ นอกจากว่าความเร็วเขาไม่เหมาะสมกับโค้งนะ เขาจะไหลไหลไปเรื่อยแต่ว่าตัวแถวระนองต้องระวังนะครับ ระวังน้ำปลาด้วยนะน้ำข้าวปลาอยู่ได้กลิ่นด้วยนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้ตามรถอย่างเงี้ยเราจะแบบว่าแบบไม่ต้องเหนื่อยชนลมเองนะครับก็สบายไปเยอะเลยแหละแต่ว่าเราถ้าไปตามรถต่างจังหวัดนะอันตรายนะครับเขาไม่รู้นะครับเขาไม่รู้ว่า คือเขาจะเบรกเนี่ยพอไปเจอทางไม่โค้งเขาก็ขับเร็วพอทางโค้งเขาก็จะเบรกอันนี้สังเกตดูเขาไม่เบรกเลยนะ เดี๋ยวเราก็แซงเขาทางโค้งไม่ได้ด้วยเส้นทึบสองเส้นนะครับ เส้นทึบคู่ไม่แซงขึ้นแซงลงก็ไม่ได้นะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะถ้าเราขี่อย่างนี้เขาก็โอเคแหละนะครับสุด สูงสุดของเขาแล้วนะครับ กดแต่หน่อย โอเคถึงขึ้นเข้าขาลงแล้วนะ ก็ยังเขตห้ามแซงอยู่ เวลาลงก็เบรกนะ <laughs> รถก็หนักนะครับ ผมก็ไม่เบรกเหมือนเดิมนะเพราะว่าผมก็ปล่อยเขาเรียกอะไรนะ ปล่อยเกียร์ไปไม่ต้องกำคลัตช์นะ คลัตช์ปล่อยไปเลยมันก็จะอันหน่อยเครื่องนะ แต่ว่ามันก็จะดีต่อรถเรานะเขาเบรกแล้วนะตรงนี้เราต้องเบรกแล้วนะ เพราะว่าถ้าเราไม่เบรกเราจะแซงเขาไม่เดี๋ยวก็ชนท้ายเขานะ อยู่ตัวทางตรงเขาไปแล้วนะ เขาจะยืดเราไปแล้วนะ แต่เขาดูเขาไม่รีบนะครับรถเขาน่าจะแรงมากอยู่แหละเขาหนีเราได้แหละแต่ว่าเขาไม่หนีนะ เขาใช้ความเร็วไม่เยอะเราก็โอเคไหลๆตามไปนะเราก็จะไม่แซงเขา เราหา หลักการเขาเรียกอะไรนะอากาศพลศาสตร์นะครับก็คือเนี่ยเหมือนอันนี้คือผมไม่โดนลมเลยนะ โดนน้อยมากนะครับลมเขาจะแหวกไปให้นะนอกจากว่าเราอยู่นอกลมดูดของเขาแล้วนะอันนี้เขาจะยืดไปแล้วนะครับ พอหารถใหญ่ตามสักคันหนึ่งนะครับสบายผมเวลาขับทางไกลผมจะประมาณนั้นนะหาตามแล้วก็ตามรถใหญ่ไว้นะครับ แต่อย่าไปตามใกล้มากนะเผื่อหมาตัดหน้าเขาหรือรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นตัดหน้าเขาเห็นไหมพอเขาไปเจอถ้ารถข้างหน้าเขาจะเบรกไฟแดงนะครับเราก็สังเกตไฟท้ายเขานะครับ ถ้าเขาไปเจอรถช้าเขาจะไปไม่ได้นะแต่เราไปได้นะเพราะว่า เราเขาเรียกว่าเรามันรถเล็กกว่านะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปแล้วนะ รถมาพอดีนะครับ เราไปได้นะเราขึ้นไปได้เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์มันใช้ทางเล็กกว่านะ ตรงด้านหน้าขึ้นไม่ได้นะข้างหน้ามันมีโค้งแล้วก็รถยนต์เหมือนจะเลี้ยวด้วยนะ เราก็สังเกตนะถ้าเราแซงซ้ายเดี๋ยวเราไปชนท้ายเขานะเขาเบรกเขาจะเลี้ยวแล้วนะ ตรงนี้ผมไม่กล้าเข้ามากนะครับกลัวเป็นเศษหินนะ นี่เห็นไหมเจอด้านหน้า เด็กผู้หญิงขับรถนะครับ คือเขาบางทีทักษะมันเขาไม่ได้มองมานะเมื่อกี้นะ เครื่องเขาไล่เราทันนะเอ็มฟาเลสนะครับ เขาไล่เรามานะ โอ้ เขาไล่เราทันนะ เครื่องซีซีเขา แต่เขาไม่ได้หมวกกันน็อกเลยนะโอ้โหแบบอันตรายนะเด็กผู้หญิงด้วย เราขี่ไม่ใช่ว่าคนอื่นไปได้แล้วเราจะไปได้นะ คือทักษะแล้วก็ยางนะระบบยางช่วงล่างสำคัญนะครับ แต่ดูยางเขาใหม่นะแต่ยางดอกวิบากนะ โอ้ รถยนต์ขึ้นนะ อ๋อก็จะเลี้ยวตัดนะ เจอรถรั้วครับ โอ้โหแหนบเยอะมากรถรั้วนะครับตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะทางโค้งด้านหน้านะครับ ไปแล้วครับ ก็คือเราจะต้องดูนะเราจะต้องดูว่าเช็ค <laughs> ผมไม่รู้ผมว่าประสบการณ์สำคัญนะ คือบางทีมันทฤษฎีมันตอบยากเหมือนอย่างเงี้ยเราขึ้นไปเลยก็ได้นะแต่ว่ารถมันสวนมาไหม ถ้ารถมันสวนมาเราขึ้นไม่ได้แต่เส้นเราขึ้นได้นะตรงนั้นเมื่อกี้นะครับ ทางโค้งเยอะเลยแถวนี้นะครับ บางที สเปครถก็สำคัญนะครับไม่ใช่เพื่อนเพื่อนไปได้แล้วเราจะไปได้นะอย่า รุ่น CC เท่ากันหรือว่าเครื่องเท่ากันนะแต่ว่าเราต้องดูระบบช่วงล่างหรือว่าการ set up รถมาด้วยนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเซตมายังไงนะครับบางทีเหมือนผมไปเจอรถทางตรงเนี่ยมันไล่เราได้นะแต่ว่าทางโค้งมันไล่เราไม่เข้าเลยนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ คือเราจะไปไล่อย่างเดียวไม่ได้นะเหมือนกับผมตอนนี้ยางมันเริ่มเก่าแล้วนะครับก็จะต้องเพลาๆเรื่องของความเร็วในโค้งหน่อยนะครับ ความเร็วทางตรงก็ด้วยแหละนะครับเราต้องเพลาๆลงหน่อยเพราะว่ายางเราเริ่มเก่าแล้ว เดี๋ยวมันจะสะบัดนะพอสะบัดแล้วเราเอาไม่อยู่นะ ในความเร็วน่าจะสัก120 130หรือ110เนี่ยเราจะเอาไม่อยู่แล้วนะ พอมันสะบัดแรงๆนะครับ ผมก็จะค่อนข้างที่จะเช็คมันบ่อยๆนะรถ ถ้าเกิดว่า มันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ผมก็จะไม่เอาไปขับนะให้ช่างเช็คหน่อยอย่างน้อยก็น้ำมันเครื่องโซ่ยางอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ลมยางผมจะเช็ค ทุกครั้งที่ผมออกเดินทางไกลนะลมยางผมจะไปเช็คนะครับก็เช็คให้มันอยู่ในสภาพปกติอยู่นะครับ เราไม่รู้ว่าเกิดฉุกละหุกตอนไหนนะเราจะใช้รถ เราจะใช้เบรกหนักหรือว่าเราจะแบบว่าใช้เขาเรียกว่า อะไรนะสมรรถภาพสมรรถนะมันแบบเกินอะตอนไหนนะสมมุติว่ารถตัดหน้ากระทันหันอย่างเงี้ยนั่นคือเบรกเต็มเลยครับพอเบรกเต็ม แล้ว เราไม่รู้ว่าเราจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นในความเร็วที่90เนี่ย ถ้าเอากันจริงๆก็เบรกไม่ค่อยอยู่เหมือนกันนะ รถคันนี้เหมือนจะไล่กันมาตั้งแต่ไหนนะ ไล่กันมาถึงกระเปอแล้วนี่ กระเปอมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งขี่ยากนะเดี๋ยวตรงนี้นะครับ ใกล้มืดแล้วนะครับ6 โมงน่าจะได้เลยนะตอนนี้แต่ว่าถึงกระเปอแล้วเราก็ไม่กังวลเท่าไหร่นะ คือทาง ระนองมาทางเขาศกเนี่ย เราวิ่งพอมาถึงกระเปอเราก็โล่งใจได้แล้วนะแต่มาทางหลังสวนนะครับทางหลังสวนเราโล่งใจไม่ได้นะเพราะว่าเส้นประตูมันป่ามาถึงราชกูฏเลยนะ ตรงนี้ทางอันตรายนะมันจะมีเศษหินอะไรอยู่ด้วยแต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์เกลี่ยลงคือรถมอเตอร์ไซค์เขาจะขับเลนนี้กันหมดนะ เลนกลางมันขี่ยากผมก็เลยไม่ขับเลนกลางนะ ก็ได้รถตามหลังอีกคันแล้วนะเป็นรถกระบะนะ ตามหลังรถกระบะเบรกไฟแดงเลยขึ้นเขาจะรู้นะว่าขึ้นตรงนี้มันต้องยกนะเพราะว่า เขาเรียกอะไรนะทางต่างระดับนะของคลองกระเปอตรงนี้นะ เขาก็เลยยกคันเร่งเราก็ยกด้วยนะเรารู้ ว่าต้องยกคันเร่งนะ ผมถ้าเกิดว่าทางมันขรุขระผมจะวิ่งเส้นเขาเรียกอะไรนะข้างนอกอ่ะก็คือเป็นเลนของมอเตอร์ไซค์นะ แต่ตรงนี้วิ่งไม่ได้นะด้านหน้าต้องฉีกเข้านี้นะเพราะว่าเขาทำทาง ให้รวบเข้าไปนะตรงนี้ด้านหน้าเป็นไฟเขียวน่าจะไฟแดงไงไปถึงพอดีไฟแดงเดี๋ยว ก็ทางดีไปจนถึงทางเข้าหาดบางเบนนะ หาดบางเบนมันจะเป็นทางที่แย่อีกครั้งหนึ่งนะตรงนั้น ก็ตามรถยนต์ไปนะ ครับ ตอนเย็นก็ดีนะไม่ร้อนนะครับมันเย็นไปเรื่อยๆนะมันจะมืดอ่ะมันมืดไปเรื่อยนะ แบตเตอรี่ไม่รู้ไปถึงไหนนะกล้องนะครับโอ้หลุมข้างหน้าโอ้ยเยอะเลย เดี๋ยวผมจะไปตามรถมิวเอ็กคันนี้ดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ จอดนะรถเริ่มน้อยแล้วนะระนองไม่เยอะนะครับ มาถึงระนองแล้วรถเยอะแล้วรถน้อยแล้ว เกียร์ก็ยังโอเคอยู่นะ ไปไหนวะนี่ ตลาดประชารัฐอำเภอกะเปอร์ จอดจนได้นะ เฮ้ย ก็กี่โมงแล้ววะ อุ้ย6 โมงกว่าแล้วอ่ะ 6:05 ไปแล้วครับ 6:05 เราฉีกหนีรถยนต์ไปก่อนดีกว่า ก็ เราหนีออกไปแป๊บหนึ่งได้นะรถยนต์แต่ว่าเราหนีไปไม่ไกลนะเขาจะทำเวลาออก ไล่เราทันนะ ก็น่าจะเกือบทุ่มเลยถึงนะครับวันนี้นะ ออกมาบ่าย 2ช้านะครับถือว่าช้านะเราขับมา